โชคซัดประตูโชว์เจลีกพาบุรีรัมย์เฉือนแบงคอก หนึ่งศูนย์ นำฝูง ห้า แต้ม สรุปผลการแข่งขันไทยลีก สัปดาห์นี้ โลกคู่ขนานระหว่างประธานสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและนักเตะเมืองกาญจน์ ค้างเงินเดือนนักเตะ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับนะ ก็วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของฟุตบอลไทยครับ ประเด็นแรกครับ เรื่องของหลังเกมนะบุรีรัมย์ชนะแบงคอก หนึ่งศูนย์ พร้อมสุภโชคครับยิง พา บุรีรัมย์เนี่ยเฉือนทรูแบงคอก หนึ่งศูนย์ นำทรูแบงคอกที่แข่งเท่ากันอันดับสองเนี่ยห้าคะแนนนะครับ และประเด็นที่สองครับ สรุปไทยลีกคู่อื่นกันบ้างว่าผลการแข่งขันเป็นไงบ้างและคู่ไหนเลื่อนบ้างนะครับ นะ แล้วก็มา ประเด็นที่สามนะครับ ประเด็นของทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่อยากจะพูดแล้วก็อยากจะมองมุมมองผมเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ โลกคู่ขนาน ของทีมเมืองกาญจน์นะครับ ระหว่างผู้บริหาร ประธานสโมสรกับนักเตะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากสำหรับการกดไลค์ฝากสำหรับการกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้กับทางช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปชมไลฟ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้า Line Square นะครับ Football Station ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ เราไปพูดคุยหลังเกมกันครับ ที่บุรีรัมย์ก็เอาชนะแบงคอกไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ จาก สุภโชคสารชาตินะครับ ในนาทีที่ แปดสิบเก้า นะฮะ ซึ่งเกมนัดนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่อ่ะชี้วัดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่สำคัญเกมหนึ่งของบุรีรัมย์และเล่นในช้างอารีนาด้วย เพราะอะไร เพราะว่า ในนัดแรกครับ ถ้าใครจำกันได้แฟนบุรีรัมย์เนี่ยหรือแฟนแบงคอกเนี่ยจำกันได้ นัดแรกที่มอทอนะครับ ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย หรือทรูสเตเดียมเนี่ย แบงคอกเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ไป สองประตูต่อศูนย์ นะครับ ถ้าใครจำกันได้นะ ตอนนั้นยังเป็นยุคของอเล็กซานเดร์กรามานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมาเปลี่ยนมาเป็นยุคของอิชิอินะครับ ในเลกที่สองนะครับ แล้วก็ มาเจอกับแบงคอกเกมนี้ก็เป็นเกมที่ เรียกได้ว่า ห้า ดาวนะ มีคุณภาพทั้งสองทีมเลยอะ่ะ คือสู้กันด้วยแท็กติก สู้กันด้วย วิธีการอะไรแบบนี้ คือโค้ชแบนก็เอามารัดกุมไว้เลยนะครับ มารัดกุมไว้เลยของแบงคอกนะครับ จนมานาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วก็มาโดนสุภโชคสารชาติที่ยิงเข้าไปทำให้โอ้โหบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เนี่ย คือนำจ่าฝูง ห้า คะแนนนะครับ เก็บเพิ่มเป็น สามสิบแปด คะแนนนะครับ หลังนำจ่าฝูงที่แบงคอกที่แข่ง สิบเจ็ด นัดเท่ากัน สามสิบสาม คะแนน ห้า คะแนนนะครับ นำ ห้า คะแนนนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับ นี่ก็คือผลงานใน สิบเจ็ด นัดที่ผ่านมาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็ ประตูที่สุภโชคยิงได้ก็เหมือนเป็นการที่ ตอกย้ำนะครับ แล้วก็เป็นการโชว์เจลีกสักหน่อย อิชิอิก็ออกมาชมสุภโชคนะครับ ว่าเป็นนักเตะที่ดีนะครับ และเมื่อวานครับ คุณทิวาพลนะพิธีเนี่ยที่ทำงานอยู่กับซัปโปโรเนี่ยได้มีการติดตามผลการแข่งขันคู่นี้ด้วยระหว่างบุรีรัมย์กับ True Bangkok United นะครับ อาจจะเป็นการชมฟอร์มนักเตะไทย แล้วก็รวมถึงสุภโชคแหละ ถ้าเราพูดตรงๆนะ พี่ทีก็ออกมาบอกว่าขออภัยนะครับ ต้องดูลิงก์เพราะที่ญี่ปุ่นดูไม่ได้ครับ <laughs> นะ สู้ๆนะพี่ทีนะ ขอให้มีนักเตะไทยไปซัปโปโรสักคนสองคนนะ นะครับ หรืออนาคตทั้งทีมเลยดีไหม <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณพี่ทีด้วยนะครับอ่ะก็จบไปสำหรับผลการแข่งขันก็เป็นบุรีรัมย์ที่เฉือนชนะแบงคอก หนึ่งศูนย์ ทีนี้เรามาสรุปผลการแข่งขันไทยลีกคู่อื่นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า มีใครกันบ้างก็แน่นอนว่าคู่ที่แล้วที่พูดไปบุรีรัมย์ชนะแบงคอก หนึ่งศูนย์ นะครับ ชลบุรีชนะขอนแก่นยูไนเต็ด สองศูนย์ นะครับโบเกียก็แอสซิสต์ด้วยนะครับแล้วก็ นครราชสีมามาสด้านะครับก็ชนะขอขออภัยครับเสมอเชียงใหม่นะแบบโดนนำ สองศูนย์ แล้วก็กลับมาตีเสมอ สองสอง นะครับ แล้วก็ บี จี ปทุมก็เสมอหนองบัว หนึ่งหนึ่ง แบบเกือบแพ้นะครับ พีทีประจวบก็เปิดบ้านแพ้ลีโอเชียงราย หนึ่งต่อสาม แล้วก็สมุทรปราการซิตี้เสมอเทโร หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยมีคู่ที่เลื่อน สองคู่ด้วยกันนะครับก็คือ ราชบุรีมิตรผลกับเมืองทองนะครับและการท่าเรือกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับนี่ก็คือเป็นสองคู่ที่เลื่อนของทางไทยลีกนะฮะแต่นะครับหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีการเลื่อนแล้วนะครับเหมือนที่คุณกรวีปริศนานันทกุลบอกนะครับคือถ้าเลื่อนเนี่ยคุณก็จะโดนปรับแพ้ มันเป็นการที่บีบให้คุณต้องไปดูแลตัวเองบอกให้นักเตะคุณดูแลตัวเอง นะครับนี่ก็คือประมาณนั้นนะครับที่ต่อไปนี้เนี่ยไทยลีกจะไม่มีเลื่อนแล้วถือว่าเลื่อนสัปดาห์นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับที่เหลือจะไม่เลื่อนแล้ว ก็รอดูกันสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันมีข่าวมาว่า มีทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยที่ตรวจแล้วเชื้อเป็นบวก นะครับติดเพิ่มอีกนะครับหลังจากที่เมื่อวานที่แข่งกับชลบุรีเนี่ยก็ขาดผู้เล่นตัวหลักไปรู้สึกว่าจะห้าคนเลยนะครับแต่มีติดเพิ่มอีกเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับทีมจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนี่ก็คือเป็นสรุปผลฟุตบอล ไฮลักซ์รีโวไทยลีกนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่สิบเจ็ดของฤดูกาลนะนะครับสำหรับรีโวไทยลีกนะครับบางทีมก็เป็นสิบแปดบางทีมก็เป็น สิบหกนะครับแล้วแต่เพราะว่าบางทีมก็ มีนัดตกค้างบางทีมก็ยังแข่งกันไม่ครบอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ เป็นสิบเจ็ดนะครับนัดที่สิบเจ็ดกันนะครับของ หลายๆทีมนะครับมีแค่บางทีมที่ยังเป็นสิบแปดอยู่นะครับอ่านี่ก็คือเป็นสรุปผลไทยลีกทีนี้เรามาสรุปเรื่องของ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็มีการแถลงออกมานะครับสำหรับทีมเมืองกาญจน์นะครับ เรื่องของ การที่ข่าวที่ว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันเรื่องของเงินเดือนที่ตอนออกมาแถลงเนี่ยมี นักบอลเนี่ยมาคอมเมนต์ด้วย นะครับมาคอมเมนต์ หลายๆคนเลยนะครับ รวมถึงมันมีข่าวมาด้วยว่า แฮร์ริสันไคออนเนี่ยจะยื่นเรื่องถึงฟีฟ่าครับ แต่ประธานเมืองกาญจน์ครับบอสตันครับออกมาเผยครับไม่เคยค้างค่าจ้างนักเตะครับ โอ้โห ประเด็นหลักนะครับคือค้างเงินเดือนนักเตะผมต้องบอกอันนี้เขาพูดนะผมต้องบอกกับแฟนบอลและทุกคนให้ทราบก่อนหน้านี้มีเพจลงข่าวทำให้แฟนบอลเราวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาทีมเราไม่ได้ค้างเงินเดือนนักเตะอัปเดตถึงเดือนล่าสุดจะมีนักเตะต่างชาติสองคนที่มีการเบิกตกนะครับจ่ายล่าช้านะครับ คืออัสซัมเซาแล้วก็เฮสนะครับแต่นักเตะไทยจ่ายอยู่แล้วสโมสรไม่มีการค้างเงินเดือนแต่อย่างใดนะครับนี่คือสิ่งที่ คุณ บอสตันเนี่ยอวิภิวัฒนากรเนี่ยออกมาพูดนะครับนะสำหรับ กรณีนี้นะครับแล้วก็ยังยืนยันอีกด้วยนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยุบทีมครับ โอ้โหก็ ถือว่า เป็นออกมาพูดนะครับสำหรับประธานสโมสรเมืองกาญจน์นะครับแต่ก็แฟนๆก็ลองดูจาก ภาพที่ผมให้ดูนะครับที่ผมขึ้นให้เนี่ยตอนนี้เนี่ย นะครับว่า หลักฐานนะครับ ประมาณนั้นนะว่าไปดูแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเขาก็นี่เป็นฝั่งที่ประธานสโมสรพูดแต่ดูนักเตะที่ออกมาคอมเมนต์กันนะครับดูว่ามันเป็นยังไงว่าการที่ไม่อ่านไลน์บ้างแหละนะครับ โทรไปไม่รับบ้างแหละก็ต้องดูกันว่าสโมสรเมืองกาญจน์เขาจะเอายังไงต่อ อ่ะผมมาพูดในมุมมองผมดั้งแล้วกันนะครับ คือมุมมองผมเนี่ยเอาตรงๆนะคือบางทีเนี่ยมันเราต้อง <coughs> ขออภัยครับ บางเวลาเราจะจ่ายเงินอะไรเนี่ยเราต้องดูนะครับคือเราต้อง วิจารณญาณเราต้องดูดีๆอ่ะไม่งั้นเนี่ยมันถ้าเกิดว่ามันเราไปค่าใช้จ่ายมันเกินที่จะรับไหวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่โอเคนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงนะอันนี้ผมก็เอามาเล่าให้ฟังว่า ทางบอสตันเข้ามาพูดอย่างนี้แล้วนักเตะเขาก็ออกมาพูดอย่างนี้ล่าสุดครับแฮร์ริสันไคออนนะครับ เขาก็บอกว่า คือ ทางเมืองกาญจน์เนี่ยไม่ได้จ่ายอะไรวีซ่าเขาเลยนะครับค่าวีซ่าค่าครอบครัวอะไรเนี่ยคือไคออนเนี่ยเขาต้องบอกว่าต้องควักกระเป๋าเงินตัวเองเนี่ยจ่ายทั้งหมดนะครับสำหรับแฮร์ริสันไคออนเนี่ยเรื่องของวีซ่าเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับนะประมาณนั้นนะครับคือมันยังเป็นปริศนาตอนนี้นะครับเราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะ เพราะว่าแฮร์ริสันไคออนเนี่ย เขาไปยื่นเรื่องถึงฟีฟ่าแล้วนะครับทีนี้เราต้องมาดูกันต่อว่าสโมสรเมืองกาญจน์เนี่ยจะเอายังไงนะครับแต่ดูทรงแล้วจะไม่จบง่ายๆแน่นอน นะครับนะซึ่งสโมสรเมืองกาญเนี่ยปัจจุบันในทีสองเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับฟอร์มล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านกลีบบัวถล่มอุดรไป หกหนึ่ง นะครับ สำหรับทางด้านของเมืองกาญนะ แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยความจริงมันคือความจริงครับความจริงมีเพียงเพียงหนึ่งเดียวนะครับต้องตามสืบกันต่อไปว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงนี่ก็คือเป็นในฝั่งของบอสต้นนะครับออกมาพูดรวมถึงนักเตะที่ออกมาคอมเมนต์ในเพจสโมสรเมืองกาญยูไนเต็ดครับ อ่านี่นะครับนะ ส่วนนี้ครับก็คือเป็นเนี่ยแฮร์ริสันไคออนที่ผมบอกไปนี่แหละนะครับเขาก็ออกมาโพสต์ผ่านทางเฟซนะครับประมาณว่า This guy is a liar. He did not pay my visa or my family. I had to leave the country, overstay and pay everything out of my pocket นะครับก็คือเหมือนกับว่า ผมจะออกจากประเทศเนี่ยแต่มัน คือมันวีซ่าอะไรต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ยมัน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องเขาต้องจ่ายเงิน pocket ก็คือในกระเป๋านะครับจ่ายเงินในกระเป๋าของตัวเองทั้งหมด นะครับนะ เนี่ย did not even pay the right salary เนี่ยทุกท่านเห็นไหม salary แปลว่าค่าเหนื่อยนะครับคือไม่จ่ายค่าเหนื่อยตาม ตามที่สิทธิ์ที่ควรจะได้ประมาณนั้นก็ต้องมาตามกันต่อเรื่องของเมืองกาญยูไนเต็ดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะฮะนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ติดกระดิ่งนะครับคิดเห็นอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรแฟนฟุตบอลชาวไทยก็คอมเมนต์มาได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกท่านนะสู้ๆครับทุกท่าน ไว้เจอกันครับ